สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเกมฆาตกรไล่ล่าสุดมันอย่าง Dead by Daylight กันอีกแล้วนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมได้นำเสนอประวัติคร่าวๆของฆาตกรในเกมทั้งหมดไปแล้ว ตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2021 และถ้าหากมีการอัปเดตหรือตัวละครอะไรใหม่ๆขึ้นมา ผมก็อาจจะนำประวัติมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับ แต่สำหรับในวันนี้เนี่ยมีคนขอกันมาเยอะเหลือเกินนะครับ เมื่อมีประวัติของฆาตกรหรือผีต่างๆในเกมแล้วเนี่ย วันนี้เราก็จะมาขอพูดกันถึงเรื่องราวของตัวละครผู้รอดชีวิต หรือ Survivor กันบ้าง ว่าจะมีใครและประวัติเป็นอย่างไรกันแน่ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ย ผมเองก็อยากจะขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ตัวละครทุกตัวในเกมนี้ ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่ว่าจะในป่าหรือที่ใดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจไปกับจุดจบของตัวละครเกมทุกตัวด้วยนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปชมกันเลยดีกว่า 1. Dwight Fairfield เด็กเนิร์ดใส่แว่นที่นอกจากจะเรียนไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแล้ว ร่างกายและทักษะของเขาก็ยังเข้าขั้นระดับห่วยมากอีกด้วย จะมีดีก็แค่ความทะเยอทะยานของเขา ที่อยากจะมีลุค cool และเท่เหมือนคนอื่นๆเขา แต่กลับไม่ดูสภาพของตัวเองเลย เดอะไวท์เป็นคนหัวอ่อนและชอบโดนแกล้งอยู่เสมอ ความเนิร์ดของเขาเข้าขั้นที่ไม่ค่อยเป็นจุดสนใจต่อเพื่อนๆ และมักจะถูกมองว่าเป็นพวกขี้แพ้หรือ loser วันหนึ่ง เขาถูกชวนให้ไปตั้งแคมป์ในป่า ก่อนจะถูกมอมเหล้าและหลับไป และสุดท้ายเขาก็ถูกทิ้งไว้ในป่าลึก ก่อนที่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครพบเห็นเดอะไวท์อีกเลยครับ 2. เม็กโทมัส หญิงสาวผู้มีปมครอบครัวในอดีต ตั้งแต่ที่พ่อของเธอทิ้งเธอไปในสมัยเด็ก ชีวิตของเธอจึงเป๋ไม่เป็นท่า นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เม็กทำตัวเหลวแหลกไร้ซึ่งอนาคต เธอแทบไม่สนใจชีวิตตัวเองว่าจะกลายเป็นอย่างไรต่อจากนี้ จนวันหนึ่ง โค้ชนักวิ่งก็ได้มองเห็นศักยภาพบางอย่างในตัวเธอทำให้เธอได้รับโอกาสในการเป็นนักวิ่งแข่ง โดยสภาพร่างกายและการฝึกซ้อมอย่างหนัก เม็กจึงกลายเป็นดาวเด่นในการวิ่งอย่างรวดเร็ว เธอได้รับข้อเสนอเป็นทุนเข้าเรียนมหาลัย จากการใช้โควต้านักกีฬา แต่ทว่าแม่ของเธอก็กลับล้มป่วยลงซะก่อน เธอจึงจำเป็นจะต้องยอมทิ้งทุน เพื่อกลับมาดูแลแม่ ก่อนที่หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีสายรายงานมาว่า พบเห็นเม็กครั้งสุดท้ายในป่าลึกแห่งหนึ่ง ก่อนจะไม่พบศพหรือร่องรอยใดๆของเธออีกเลย 3. คอเดต มอเรล นักวิจัยพฤกษศาสตร์ที่มีความขยันและความฉลาดมาตั้งแต่เด็ก ชีวิตเธอส่อแววมานานมากในด้านการเรียนทำให้เธอได้รับทุนการศึกษามหาวิทยาลัยล่วงหน้า แม้ว่าอีกด้านหนึ่งของเธอจะสวนทางกับผลงานที่เธอทำ แต่ความจริงแล้วบุคลิกอีกด้านของเธอนั้นกลับเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวที่สุดมาก เธอมักจะเดินทางออกไปหาแรงบันดาลใจคนเดียวอยู่เป็นประจำ ซึ่งมีอยู่วันหนึ่งที่เธอกลับฉุกคิดลงจากรถประจำทางที่กำลังจะกลับบ้าน แวะไปเดินเล่นในป่า เธอพบกับความหวังในความมืดมิดที่อธิบายไม่ถูก ซึ่งเธอเริ่มถูกกลืนกินภายใต้ความสวยงามในป่าแห่งนั้น พืช ต้นไม้ พุ่มไม้ ความเขียวขจีที่เรียบง่าย มันเริ่มดึงดูดให้เธอเดินหายเข้าไปในป่า ก่อนที่จะไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลยครับ 4. เจค พาร์ค ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาภายใต้เงาพ่อที่เป็นถึงขั้น CEO และผู้เป็นพี่ที่เรียนเก่งจนทำให้เขารู้สึกด้อยค่า เขาตัดสินใจทิ้งเส้นทางที่ถูกปูมา โดยการลาออกและหนีไปอยู่ในป่า โดยไม่ติดต่อกับใครอีกเลย เขารู้สึกสับสนและโล่งใจในเวลาเดียวกัน ความดำมืดในป่าทำให้เขาฉุกคิดได้ว่า การมีอยู่ไร้ซึ่งการกดดันของพ่อและพี่ชายนั้นมันดีมากเพียงใด และไม่นานเขาก็ตัดสินใจกลืนหายเข้าไปในป่า และก็ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลยเช่นกันครับ 5. นักสืบแท็บ ตำรวจเก่าที่ผันตัวมาเป็นนักสืบผู้ซื่อตรงต่อความยุติธรรม เขาปรากฏตัวเป็นส่วนหนึ่งของตัวละครในหนังเรื่องซอล ก่อนจะถูกจบชีวิตลงในเกมที่เขาไม่อาจชนะได้ แน่นอนว่าวิญญาณของเขาถูกชักนำเข้าสู่เกมอันดำมืดในโลกของฆาตกร และจะยังวนเวียนอยู่ในนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อหาทางรอดออกมาภายใต้ความยุติธรรมที่เขายึดถืออยู่นั่นเอง 6. เจน โรเมโร ลูกสาวของลอเรตตา รอเลน นักแสดงสาวชื่อดังที่หย่าร้างกับสามีไปตั้งแต่เจนยังเด็ก มันจึงไม่แปลกที่ทำไมเธอถึงรู้เกี่ยวกับแม่น้อยมาก นั่นเป็นเพราะว่าแม่แทบไม่สนใจดูแลเธอเลยแม้แต่น้อย เธอจึงใช้ชีวิตอยู่กับพ่อตามลำพัง เจนไม่ค่อยชอบแม่เท่าไหร่ แต่ถึงอย่างไร ความใฝ่ฝันของเธอก็ล้วนไม่ต่างจากผู้เป็นแม่มากนัก นั่นคือเส้นทางวงการบันเทิงอย่างที่แม่เธอเป็น เธอไต่เต้ามาด้วยชื่อเสียงของตัวเอง จนกลายเป็นคนดังระดับต้นๆ ของวงการโทรทัศน์และนักจัดรายการทำให้เธอก้าวเข้าสู่เส้นทางใกล้เคียงกับแม่ และไม่นาน เธอก็ต้องตกใจ เมื่อแขกรับเชิญในรายการของเธอในวันหนึ่ง กลับกลายเป็นลอริต้า รอเลน แม่ของเธอ ความผูกใจเจ็บและความน้อยใจเริ่มต้นขึ้นทันที ในช่วงเวลาการสัมภาษณ์ที่ร้อนระอุ ไปด้วยคำถากถางในประโยคบางส่วน ลอเรตต้ายืนกรานโดยการบอกกับพวกเขาว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันกับเจนโรเมโรเลยทำให้ในตอนนั้นเจนตัดสินใจตัดขาดจากผู้เป็นแม่คนนี้อย่างสิ้นเชิง เมื่อจบรายการ เธอหยิบยาแก้ปวดขึ้นมากินเพื่อระงับความเจ็บแค้นและความร้อนรุ่มในใจ เธอขับรถกลับบ้านกับผู้เป็นพ่อคนเดียวที่เธอรัก และพูดประเด็นแม่อย่างรุนแรง เพื่อหวังว่าชาตินี้จะไม่ต้องเจอเธออีก แต่ทว่าด้วยความที่เจนกินยาแก้ปวดมากเกินไป บวกกับความเหนื่อยล้าทำให้เธอพลาดขับรถตกถนนลงไปในแม่น้ำ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบร่างของเธออีกเลยเช่นกันครับ 7. เจฟ โจแฮนเซน ในวัยเด็กของเขา เจฟเป็นคนที่ค่อนข้างเกเรมาก ด้วยปมทางครอบครัว และสังคมที่มองเขาเหมือนเป็นตัวน่ารังเกียจ เขาเกิดและเติบโตที่เมืองเออร์มอนต์ รัฐอัลเบอร์ตา ความเกลียดชังผู้คนของเขาทำให้เขาเก็บตัวและหลงใหลในโลกของศิลปะและดนตรี จนในช่วงเวลาที่เขาออกจากบ้านเกิด เพื่อมาเข้าเรียน high school นั้น เขาค้นพบความสนใจในโลหะหนัก และเริ่มสะสมไวนิล เจฟมักจะใช้เวลาที่เหลือ สมัครเข้าทำงานที่ร้านวิดีโอแห่งหนึ่ง และใช้เวลาว่างจากการทำงาน เพื่อเขียนสเก็ตภาพด้วยความชื่นชอบ ไม่นาน เขาก็ได้รับว่าจ้างให้ช่วยวาดภาพบนฝาผนัง เพื่อแลกกับเงินจำนวน 50 ดอลลาร์ ซึ่งเขารู้สึกภูมิใจอย่างมาก ชีวิตของเขากระท่อนกระแท่นอยู่นานหลายปี จนพ่อของเขาเสียชีวิตลง เจฟก็เริ่มกลับไปเมืองที่เขาเกิดอีกครั้ง ก่อนจะหายตัวไปอย่างลึกลับในเมืองแห่งนั้น 8. อดัม ฟรานซิส เด็กหนุ่มผิวดำที่สูญเสียพ่อไปตั้งแต่ยังเด็ก เขาถูกรับอุปการะโดยลุงของเขาที่สั่งสอนมาเป็นอย่างดี ชีวิตของอดัมคลุกคลีอยู่กับการศึกษามาทั้งชีวิต จนเมื่อเขาเติบใหญ่ เขาก็ได้กลายเป็นอาจารย์สอนนักศึกษา และก้าวไกลไปถึงประเทศญี่ปุ่น อดัมดำเนินชีวิตด้วยกรอบของการสั่งสอน เขามุ่งมั่นที่จะทำคุณประโยชน์ในด้านความรู้ที่เขาถนัดเพื่อส่งต่อให้แก่ผู้อื่น จนวันหนึ่ง เขาก็ได้เกิดประสบอุบัติเหตุรางรถไฟ ก่อนที่เขาจะหายตัวไป โดยไม่มีร่องรอยหรือทิ้งซากศพใดๆเลย 9. เนียคาสัน สาวน้อยเชื้อสายสวีเดน ผู้รักในการทำกราฟฟิตี้ ศิลปะบนกำแพงที่หลายคนมองว่ามันคือการก่อกวน เธอถูกเลี้ยงดูมาด้วยการอยู่ตามลำพัง เนื่องจากพ่อแม่ของเธอนั้นต้องทำงานหนักตามสถานะครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยหรือยากจนมาก แต่เมื่อเธออายุได้ 16 ปี ความคิดของตัวเองก็เริ่มปะทุขึ้นตามดั่งใจที่อยากทำ เธอตัดผม ย้อมผม และโลดแล่นอยู่ที่สนามสเก็ตกับพรรคพวก เพื่อรวมตัวกันไปก่อกวนด้วยศิลปะบนกำแพงตามปกติ แต่เนื่องด้วยจากที่เธอมีความว่องไว เธอจึงมักจะหนีรอดจากการตามล่าได้ทุกครั้ง ก่อนที่วันหนึ่ง เธอจะไปทำกราฟฟิตี้ที่สถานบำบัดโครตัสเพน และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย 10. เคท เดนสัน เธอเติบโตมาด้วยการสนับสนุนจากครอบครัว ให้รังสรรค์ไปกับดนตรีที่เธอหลงรักตั้งแต่เด็ก แม่ของเคทจะผลักดันเธอในการเล่นกีตาร์และร้องเพลง จนเธอเอาชนะการประกวดร้องเพลงพื้นบ้านได้ เมื่อเธอโตขึ้น เคทตัดสินใจออกเดินทางไปทัวร์และบอกเล่าเรื่องราวผ่านเสียงเพลงที่เธอตระเวนไปมา ถึงความฝันและประสบการณ์ที่เธอได้รับ จนวันหนึ่ง เธอก็ได้รับโชคชะตาที่ไม่อาจลืมเลือนได้อีก เมื่อเคทเข้าไปในป่าลึก เพื่อจะหาแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง แต่สุดท้ายมันผู้นั้นก็ได้เอาตัวเธอไปอย่างไร้ร่องรอยครับ และนั่นก็คือสถานที่ที่เกิดขึ้นกับ Dead by Daylight ที่ฉุดดึง Survivor ทุกคนให้มาสู่ในโลกแห่งนี้ โดยในโลกภายนอกไม่มีใครรู้เลยครับว่า พวกเขากำลังเผชิญอะไรอยู่กันแน่ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่พวกเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยนั่นเองครับ